เดิกมาแล้วก็ทนอยู่น้ำกันเนาะแม่เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ พอแค้นสวนแล้วว่ามือก็แข็งเบิดแล้ว นับแค้นก็บ่ถือ อืมหนาวหนาวนี่แขนก็แข็งขาก็แข็ง เอวก็แข็งมือก็แข็ง แต่ว่าค่อยอ่อนติ
มันบ่อ่อนดอกเรื่องค่อยน่ะมันหาบ่เห็น
ซ้ำเก่านั่นล่ะ อาดังไฟเด้อ แต่ว่ากันสิเมื่อบ้านนี้จากกันกะบอกหมอลำเด้อสิพาเมื่อพร้อมกัน หมอลำกับทนบ่ได้คือกันล่ะกับผู้ฟังกันเด้อ เอาแล้วเพิ่นว่าโลกเอ้ยโลกโลกกิ่งโลกวนคนใดคนคนสัวคนดีคนมีคนจนแต่ว่าพ้นความตายโอ้ยแห่งลมมาแห้งบัด แล้วพระเพิ่นจังวานิจังวัตสังขาราสังขารทั้งหลายมันคอยมันเงียงมันบ่เที่ยงมันโคง คนให้คนอย่าสะพากันหลงว่าโตโกงามลายลงเนื้อมองกายลงลายลืมแก่ลงเมียลืมพ่อลืมแม่ระวังแน่ความตายสิมาหอดมาถึงให้สร้างน้ำกระทำบุญเพื่อเป็นทุนเสบียงทาน คำวัฏสงสารระวังเด้อทุกทานให้จำ ไว้ ผู้รักษาการรักษางานก็ทนบ่ไหว ดังไฟขึ้นเอายุ่มดากเป้าแต่มันควนปะนั่น โอ้ ละนอ นวลนวล โอ้ยกำไม้ก็เย็นบัดนี้ เอาละฮะนี่เพิ่นว่าการลำนี้ลำมีลายวาดการลำนี้ลำมีลายวาดลำไม่ขาดตรงต้นลำโยนแห่งดีว่าจะนี่แขนแบบผู้ใดอภัยแขนอ่อนลำแข้งก่อนละก็ได้ลำเล่นเหตุเป็นหรือว่าเจ้าละสิเน้นขันแข็งแนวใดมักแนวใดเชิญลำนำกะละวันนี้วันนี้ไผดีให้จะไปหัดมาลองเบิ่งเฮงเฮงละจะได้ว่าลำเข้าใส่กันเอาเจ้าไปขัดน้ำทุกท่าเอาเจ้าไปขัดน้ำทุกท่าหอมนางน้องกะบ่ได้ว่ากันสู่เสมอจะเคยกินได้ไปกัดมาคือไก่ทุกเมื่อดีลำเก่งพ่อไปเจ้านั้นแล้วสิมักแนวใดคุณลุงทอพระมีก่อนแทนก่อนตัวก่อนคุ้มก่อนเกินนี่นั่นนาก่อนยาก่อน ก่อนเด้อว่าชมดงชมเราก่อนชมแหลมชมเต่าชมไม่ชมผู้ก่อนชมนกชมหนูชมห้วยชมสร้างก่อนฉันมีหลายอย่างชมทุ่งชมดอนเด้อว่าอยู่บ่นอนผ่าแพ้สินนงลำแต่นี่หอดงูกับบ่ว่าขึ้นหลังสีมาก่อนอีหยังบ่อึดบ่อยากติมละจะซบกับปากตั้งหมื่นตั้งพันก็ประวัติเวียงจันทร์เท้าสีไวยรวยก่อนละกะเหม็นกับสวยสังขะคู่กันนี่ก็ได้คือกับบาลาบาสีน้องแนงอาจารย์สันพื้นแทงให้แล้วพ่อแห้งเรื่องนางไอพาแดงดองหานนี่ก็ได้วันนักก็หัวนางไอหรือเท่าพังขี้เรื่องวันนักคันดีทั้งทำเลยโลกได้ฮอดป่าติโมกปองผ้าจำศีลจำศีลได้ฮอดบุญละกฐินคนมาไผ่แผ่ก่อนมีอะไรตั้งแต่ปีก่อนปีกายได้ฮอดมุ่นการใจสนน้ำสามารถได้ฮอดความบัดศาสตร์เขตทินดินแดนเรื่องขุนช่างขุนแผนงานินนี่ละเต็มอยู่รำดังถาดดังถาดตั้งสีว่าโยบ่แม่นหัวตัวประสัททางยามพอเจ้าละสิลำได้บ่วาดมาทิพห้องวาดสินไสเรินหลงคำดอยแห่งมวลสันลำปิ่นหลายส่วนวาดของวาดกองลำนั่นนาได้ละผู้ทำน้องถึงมองถึงมองให้เราจะลืมพานุ่งลงแลนต้นนี้ทุกเมื่อนี้ลำดีบ่คือแต่เก่าเป่าเฮาเป่าหมอแค้นเฮาเป่าเป่าเฮาเป่าหมอแค้นเฮาเป่าเอาไว้คนนั่งเจ้าเลียแบกดมหำต่อไปนี่เสลำวาดช่างเทียมแม่สีพันดอนสักแม่จังคอยฟังดีลำนั่นนาบาดนางละบาทีเดินหงพงป่าหาหัวมันจนว่าคำโคคำเขามือหนึ่งดันมือหนึ่งถือแล้วก็เจ้าเขาพงเดินดันพี่หมอลำบาดจะจันนางขามนางขามผู้เขาดันดวนมองเห็นดวนดอกประดาไผ่กวงดอกประดาไผ่กวงลวงไป เอาเจ้าภาพย่างเขาไปทั้งหลังว่าแม่นสิไปบอกหมอลำเศร้าติ <laughs> บ่ไข่บ่ไข่กระจอบก็อย่างนี้เด้มันหนาวหลายก็ได้ล้ำก็บ่เป็นความ เอาละฮะนี่กันการลำนี่ไผดีไผสัวการลำนี่ไผดีไผสัวเป็นจะลำดีกว่าขอยก็มาสิยอกให้ดีล้นจะเจ้าของฉันว่าฉันผิดต้องผิดกะสร้างหัวคนสุภาษิตสอนมาจีจำคำทานอัตตาหิอัตตโนนาโถตนเป็นโตของตัวจักเพียงตนโตได้ โตได้โตบดีเสียแล้วอาศัยคนบอกทาแม่นละสิสัวปานมากะยังย่อยกไว้เพราะอะไรเพื่อจะของฉันว่าฉันถูกต้องหรือว่าฉันบ่ถูกต้องท่านยองว่าจะของดีเป็นไผแพ้ก็คือกันบ่บังนินท่าพื้นคุณยองคุณฉันยองฉันขั้นมาดีน้ำพร้อมน้ำพร้อมหัวคนกระตกเสือในฉันเนื้ออยู่แล้วแห้งยองแกงดีคุณตีลำซ้ำฮียกยองบ่มีผลฟังไปร่นแห้งเสียจืดจางไปเรื่อยฉันแห้งดีแห้งยองแห้งยองแล้วกลมกันออมล้อมแล้วก็หอมกินไปไปยืนไก่บ่อย่างนี้ส่งใส่ขี้สีมีกินบ่นอขี่ใส่ส่งสีมีกินบ่นอ มีแต่คนหอนซ่อนว่าหมอลำธีรวัฒน์รอพะนะแม่แต่ว่ารอรอจังสี่กันขี่เส้ส่งสิมีผู้เอาส่งไปซักให้บ่ <laughs> เอ๊ะขี่เส้เองก็ซักเองนั่นเห็นบ่คอยบอกแล้ว
โอละนอ
โอ้ยหนีแน่นะตาข่อยล้ำอยู่ <laughs> ส่งใช้ขีสิมีขินบ่นอฮือมือละก็เหี่ยวปันเราจมูกคมกลมเลี้ยว กลมเลี้ยวปิ้วไปเลยยามยองสองนิ้วพระประคังรับนานนามนั่นนาก่อนยังแล้วก็ได้พันทันธรรมหาไปอยากฟังเด้ค่ะเดี๋ยวละสิว่าฉันคุยเอาแล้วแต่ก่อนสันละไล่มาจนเกียงเว้าเพียงนิดเว้าเพียงดอกละพ่อเปลี่ยนแบบจางสละอาคือต้นฟังไว้หมูคนฟังบัดนี้สิได้ว่าสละอาตัวของฉันว่าเสียวฉันนะไผคงเห็นแล้วละก่อนสัตว์จ้าจ้าเบิ่งก่อนล้ำฉันดะเหือไหลสะสะกับพ่อปานกับพระสมบัติสมมากสิว่าสละหาไปนะไปป่าสับนอขามาต้มใส่ป่าตักออกมากินสาบอนดาปากะป่าตายหากินแล้วตายสามตายสามตายสาแน่กี่แก่งปะฟ้าเสบไม่ยายหาลำได้เบิดทุกทากะสวาลำลำสาลาอีมาลำสัมมาสัมมีสัมมีสัมมีมาคือไห้สีสีตาเปียกอีจีอีจี อีจีแม่นผู้ใดมาติของสันติปีเห็นเขาติแม่นเขาฮีกายเขียดของจีของจี ของจีกามันสันอิลีหอมเข้าสันติสาลาอีตาเตียงเก่งเสียงก่อนลงพันตองใบตองดังวีลงพันตองใบตองดังวีนกขี้ทีห้ำห้องถึงต้นงาขีงาขีขนังมีบ่ได้รุ่งวันพีอันนันนามนันนาละบ่เดินสีคอยคอยสุขบ่มีแล้วเลยเบิ่งห่วงปีย่อยอันแลนไปพอกี่ดีกินดีกินดีถ้าพี่สิบ่ต่อยหอยกี่บ่เปลี่ยนสีคันดำกินนี่มาคือปีกาปีสะละอีละก็ได้สะละไอละก็ของลองแม่แข่งฉันสะละไอว่านั้นหูไปลำไปคุณไปนะสิแลนน้ำจนได้คุณไปกะไอ้คุณไปกะสิเลี้ยวไว้แลนใส่ไปใส่บ่ได้เสียวไม่หะไถขึ้นต้นไม้ดกใส่ไหลสับใส่ถ้าหากถอยลงไปสิอุดไฟทางไตบ่จักตับบ่จักไตทางไหนไฟใส่ เป่าแค้นดีปันหมาวะ <laughs> บ่จักตับบ่จักไตทางไหนไฟใส่ไฟใส่ไปก็ไปบ่ได้นอนอยู่งาให้จังแม่นได้ลำใส่แล้วใดยังว่าหมอลำไข่เฮ็ดไปหาพ่อใดหมอละผู้ชายยืนให้ยืนให้ ยืนให้เลี้ยวนับแต่ของใหญ่ยืนให้เลี้ยวนับแต่ของใหญ่แห่ก็ได้ทอให้แห่ก็ได้ทอให้ทางไตคนบ่ไหวทางไตคนบ่ไหว อวดแขวแค่แม่บอก เตี้ยบ่ได้ติ ลุกบ่ขึ้น สมเพื่อได้โลดได้เหรียญเนาะ มาแค้นแซม ไอ้บ้านไหนก็ว่าสวนน่ะแซม แซมแซม เจ้าว่าถวยเจ้าว่าโลเจ้าว่าเหรียญสองตู้ติ่มอัดยัดอยู่แม่ ได้ฮอดถวย บัดไปงายเบื้องก้นถวยมีแต่ถวยวัด
ช่วยวัดจังได
เอากะว่าวัดว่าอยู่ก้นเนี่ยกะว่าวัดตัว
เพิ่นประกวดอยู่ในวัดมันเบิดโลกเพิ่นเลยเอาถ้วยให้แต่ดอกยาย
ว่าเป็นว่าวัดติ
บ่นั่นล่ะบ่สวนตัวนี้
มีหอดว่าสวนบัด สวนกับสวนโพดสวนพ่อน้ำลายเต็มไม้แล้วหลด อ้าว จักสิเฮ็ดแบบใดล่ะเนาะแม่เนาะเออพี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ฟังไปสละเออแต่เว้นก็ว่ามีรถแห่มวนกันเบิดมือเบิดเว้นเด็กมากก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังล่ำจักหน่อยฉะนั้นแล้วหมายความว่าการสร้างน้ำกระทำบุญมื้อนี้เป็นบุญ อุปสมบทบวช แล้วก็ บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหอดไปถึงดวงจิตวิญญาณ ของคุณพ่อพ่อลิน ศรีสุมาและคุณแม่ ท่องอิน ผู้กองชัยผู้ลวงลับดับขันจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่างเปิ้นจะว่าความตายนี่มันแขนข้อทุกบาทยางแม่นสิลงอาบน้ำว่างไว้ กะบ่เป็น มันหนาว กำลังจกหาอยู่ความตายนี่มันแขนข้อทุกบาทยาง ตื่นมือ เศร้าเห็นหน้าจังว่ายังหมอลำที่ละวัดละว่าสังขารซื่อๆยืมเพิ่นมาค่ะมันไม่ใช่ของเขามันไม่ใช่ของเราเป็นของสังขารพะนะแม่ เออแมนก็แมนของเฮาบอกฟังว่าติว่าผมเอ้ยมึงยังงอกบอกได้ก็บอกฟังตาอย่าฟ้าอย่าฟังบอกไว้ก็บอกฟังเออ เขียวมึงอย่าขู่อย่าร้อนบอกไว้ก็บอกฟังมันไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของเราเป็นของสังขารเพิ่นจะกล่าวไว้ว่าสิบปีอาบน้ำก็บ่หนาวพะนะแม่เศร้าปีเล่นสาวก็บ่เบื่อสามสิบปีตื่นก่อนไก่สี่สิบปีไปให้ก็ปวดขาละได้เมียห้าสิบปีไปหน้าก็ถอดแข้งหกสิบปีเป่าคุยก็บ่ดังเจ็ดสิบปีตีละครั้งก็บ่มวนแปดสิบปีควมหนวกดวนเข้ามาหูเก้าสิบปีคนมาดูให้ซอร้อยปีเห็นแดดดอกว่าแม่นไฟไหม้ตักน้ำไปหมดร้อยสิบปีร้อยยี่สิบปีสิได้เล่นขี่เจ้าของ <laughs> เรียนอยู่ล่ะแต่ว่าพ่อยี่สอนบ้านข่อยนั่นว่าได้พ่อร้อยยี่สิบปีเจ็ดสิบปีนึงไหม ว่าเล่นแต่ขี่ ลงหน้าลงหลังแล้วเล่นฮอดหำจอกของ ความเฒ่านะแม่ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเออสรุปแล้วเกิดแล้วก็ต้องตาย บ่อยากตายอย่าเกิดเออเพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายแมนอีหลียืมเพิ่นมาค่าสรุปแล้วร่างกายของคนเฮานี่ไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของเราอาการสามสิบสองยืนเทเลออยู่นี่เบิ้งจังนึงเขาว่าเออร่วมเข้ากันแล้วเรียกอาการสามสิบสองเรียกว่าเมืองกายานคร เมืองกายานคร เออเบิ้งคักๆเด้อพะนะ สังเกตเบิ้งคักๆนี่เขาเอิ้นหยังศรีสะเกษนี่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 ศรีสะเกษนี่หัวนี่ละศรีสะเกษ เออจักจริงเอ้ยไปใส่ นี่ละศรีสะเกษอันนี้ล้านสร้างป้าดปีนี้จังได้มาล้านใหญ่แท้ <laughs> ล้านสร้างเออ สีคิว สีคิวปัตตานีปะดังเดซ่าปากซองพ่อราชเออนี่เมืองลับแลนี่หูจะได้มาเย็นคือหูหมา <laughs> เมืองลับแลเท่าสองเท่าบางเล่าบ่เห็นกันเขาก็เอิ้นอันนี้เชียงคานนี่เชียงคาน เชียงคานนี่เออนี่ละเชียงคานไว้เท่าหาบข้าวสารมาไว้แต่สีแตก แบกฟืนก็อยู่นี่หาบน้ำก็อยู่นี่แบกไม้แบกฟืนแบกเขาก็อยู่นี่แบก ขา กะแม่นมันเพิ่นนะ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นอย่างนี่กุมภาวะปี นี่ว่าออกนี่กุมภาวะปี หรือว่าธาตุดินแทนบอนมันงับมันแง่นนี่เขาเอิ้นแขนศอก บอนโนโนออดปอดนี่เขาเอิ้นว่านม นม เอ้ยคอยถือไว้
นมติใหญ่
เอ้ยขยันจะบ่เห็นนม
พระธาตุพนมติ
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นนม เห็นไปดิ โอ้อันนี้ก็บังอีก นมเห็นพักไป ใส่เสียวัดสามผืนผู้นี่เห็นว่าเห็นทางในก็ใส่นี่แต่มันหนาวแห้งนี่อยากเบิ่งน้ำขอตัวตาตีบๆนี่ พอผู้ใหญ่บ้านฟิงไฟอยู่ทางนั้นมันยืดดอกจังน้อยไป <laughs> ที่ละวัดแล้วมันหนาวกับหนาวสะบันจนค่อยสั่นก็หำตั้งนั้นแล้วหำไปขางไฟ <laughs> นมนี่นมนมผู้หญิงนี่ เป็นตุ่มตุ่มเป็นตาจับอยากลูบอยากจับอยากบายว่าคือนมผู้ชายแปรแปรแลดจักว่านมนอแตดหีเมมันยัง เป่าไปแค่นั้นนะ ตาสวดสวดอยากเบิ้งนั่นเบิ้งนี่น้ำเขาภาษาเท่าหมานี่ สั่งเลย นมผู้ชายพอเป็นตะเบิ้งนมหมูควายนี่กินก็ได้เด็กน้อยกินเรามีแห้งนอนหลับเม็ดใช่ลอยแล้ววันต่อไปโรงเรียนเด็กคู่ผ้าสอนนักเรียนเด็กเรียนอนุบาลเออเขาก่อนจะหลับจะนอนดื่มนมหรือยังดื่มนมแล้วมาร้องเพลงกัน นมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมก็คือยาชูกำลังถ้าใครได้กินเป็นสมใจจังนมคือพลังคือนมจากเต้า บอกแล้วจะเดาใส่กูกูสร้างสร้าง
กระเจือกหัวมันคักเนาะ
ถือหยังกระสร้างมันหรอพวกมันทำพอหำแม่กูเด้
ไม่
เอาไป
ว่าผิด
นมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมก็คือยาชูกำลังถ้าใครได้กินเป็นสมใจจังนมคือพลังคือนมจากเต้านมคือพลังคือนมจากเต้านมจากเต้าเรามีฟาร์ม
เอามาดู
ไอ้น้องน้องใส่นมให้พี่ใส่ไข่นะคะ <laughs> เออลองมานี่ก็อย่างนี่อันนี้แม่นนมอันนี้แม่นวังสะพุง เออหรือว่า เล่าข้อม้าก็กระเอิญ กงครั้งเด็กหน่อยกระเอิญห้องคอยนี่ เออลงมานี่พาดคนใส่เสียสามตัวจะได้พ่อผู้ใหญ่ <laughs> เฮ้ยหนาวเออลงมานี่อำเภอบอระบือ บอระบือ บอระบือซิตี้นี่ละบ้านคอยบ้านคอย <laughs> ลงมานี่เออสารคาม ลงมานี่ กันทละวิชัย ลงมานี่ นาสีนวลซิตี้ <laughs> ลงมานี่สงขลา นี่สงขลา เอออันนี้สงขลาอันนี้ขอนแก่น แก่นบ่แก่นถามบ่แก่นสวนโลด ร้อยไปเล่นไฮโลเมื่อวานเนี่ยเบิดหมื่นสามกลับเข้าบ้านนอนหลับค่าขอนแก่นเลย <laughs> เนี่ยใส่เอาสมน้ำหนามันบ่ พุทธบาทประเทศอียิปต์ นี่อียิปต์ บางกอกน้อยบางกอกใหญ่ ร่วมเข้ากันแล้วเขาจะเงินว่าคนในอียิปต์ในอียุมนี่ <laughs> ร่วมเขาแล้วเขาเอิ้นว่าคนคนในคนหัวมนมึงคึง บางจะนึงคือเปียดคือผี แต่มันบ่มีหีสิอูบหมาแลนไส้พนนะ <laughs> อันนั้นเขาว่าเนาะคนคนนี้บ่ได้เนี่ยเป็นคนสิว่าคนอยู่น้ำห้อยบ่แม่นเด้เนาะป้าบาดเทียนห้อยผีบ้าเดินมาหลอกป่าห้อยผีบ้าตัวนั้นน่ะโอ้ยเขา นี่บ่แม่นหาคน เออว่าอยู่เห็นมั้ยว่าห้อยผีบ้าอยู่จักคนอยู่มองอะไร คิดเห็นตั้งแต่ต้นคู่ผ่านข้อคนบัดมาเขียนพระดอโตข้อกล้วยไปใส่นอหนูน้อยคออนคน เออคอโอนอคน บัดมาเขียนพระดอโตข้อคุ้ยไปใส่นอหนูน้อยข้อคนเลยลืมจ้อยบ่แม่นหนาทีกินหอดตาบ่บอดสังมาเป็นจังสั้นคนนี่คิดเบิงเอาสำบ่คนเฮาเว้าคิดเบิงสาคักคักสำบ่คนเฮามักชอบไปแต่ทางร้ายหมายแต่ความผิดนั่นมันบ่คือกันดอกความคิดเพิ่นทอเส้นยาหาว่าทอผู้เขาบัดความผิดของเฮาส่วนบ่จำไว้มันผิดไปแต่ตอนต้นมันผิดไปแต่ตอนต้นละขอคน เพิ่นลืมใส่ บัดข้อควายดออยู่ไทยมาเขียนไว้ แม่น ใส่คน ว่าน้อคน ว่าน้อคน คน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  โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ น้อ น้อ ตอนนี้แข็งแรงอยู่มักฮักกันก็ได้ เออเหลียวเบิ่งกันอ่านกินกันเด็กคนยังแม่เมีย เออเหลียวเบิ่งข่อยจังที่ละวัดเหลียวเบิ่งกันกับข่อยข่อยก็ขึ้นอ่านกินอยู่ดิ เออซ้ำนี่อ่านกินกันได้ ว่าเป็นหยังมักฮักกันได้เนาะเดี๋ยวเห็นกันข่อยเพิ่นว่าได้ข่อยมาเห็นเธอที่ไรหัวใจมันเต้น ข่อยมาเห็นเธอที่ไรหัวใจมันเต้น มีแต่อยากเน้นยามเห็นไอ้แค่ผ้า เห็นรูปเห็นทรงชมยองติดหูติดตาหน้าอกอกกาค่อยมักแก้วตาจนลืมบ่ลง เจ้าหลอก็คอยสิบเท่า บ่ให้อยากเดาจังใดค่อยมักลาย ถ้าได้เป็นผัวจะลูกจะคำจะจับจะบายไปว่าชื่อกันตายเอาชื่อคอยโลดเอาชื่อคอยโลด <laughs> ว่าก็บ่ว่าอย่างดอกเพราะว่าเท่าไปมันสิเบิ่งกันซื่อๆเออโยหากันบ่ได้ได้แม่คันเท่ามามักฮักกันกันได้แต่เหลียวเบิ่งกันพึบพึบรับตาอยู่สิเพราะว่าโยแต่ละบาทเบาหวานขึ้นโยอีกทีนึงก็ความดันขึ้น <laughs> ร้องเพลงใส่กันก็ได้ได้นั่งอยู่ซื่อๆโยไปก็บ่ได้ เรารักกันตอนอายุแปดสิบทำตาปลิบปลิบเห็นอย่างกันก็บ่ได้ จากโรคเบาหวานโรคเก่าโรคหัวใจโรคอะไรต่อมีอะไรได้แต่ทำตาปริบปริบ